รู้สึกว่ารัฐมนตรีพยายามหนีหน้าพี่น้องประชาชน คือเราสื่อสารมาก่อนหน้านี้ประสานงานมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้งนะครับเพื่อขอความชัดเจนจากรัฐมนตรีเองรัฐมนตรีกลับเดินเฉยหนีหน้าไปแบบนี้ผมคิดว่า รัฐมนตรีกำลังหนีข้อเท็จจริง ของสังคม นะครับเป็นการไม่ให้เกียรติประชาชนพี่น้องประชาชน
วันนี้ในส่วนของเราเรียกร้องอยากจะเรียกร้องเรื่องอะไรบ้างคะพี่แกนนำ
วันนี้เรามาสื่อสารเพื่อคัดค้านก่อนหน้านี้เรามาตั้งคำถามหลายครั้งนะครับเรามาคัดค้านตั้งแต่กรณีที่คุณทักษิณอ้างว่าป่วยไปรักษาตัวนอกนอกเรือนจำเราก็มาที่คัดค้านวันนี้มีข่าวว่าจะมีการพักโทษคุณทักษิณชินวัตรเราจึงมาแสดงพลังและมาคัดค้านอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้มีการพักโทษคุณทักษิณชินวัตรเพราะคุณทักษิณไม่เคยได้รับการรับโทษเลย
ความคาดหวังหลังจากที่มีการยื่นหนังสือในวันนี้ให้กับรัฐมนตรีไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่าไม่ได้มีความคาดหวังกับท่านรัฐมนตรีมากนักเพราะที่ผ่านมาท่านเองก็ออกมายืนยันว่าคุณทักษิณเป็น เป็นเพียงผู้ได้รับ โทษทางการเมืองเท่านั้นนะครับผมคิดว่า เราก็ได้แสดงพลังของพี่น้องประชาชนไปเพื่อสื่อสารให้กับสังคมได้รับรู้ส่วนผลตอบรับจาก รัฐมนตรีเราก็คิดว่าอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ
พี่วางแผนหลังจากนี้ยังไงบ้างคะถ้าหากว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนออกมาจนถึงวันที่สิบแปดถ้ามีการชี้คุณทักษิณได้พักโทษจริงๆอะค่ะ
พวกเรายังยืนยันในการ ล่ารายชื่อเพื่อนำข้าราชการที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือคุณทักษิณชินวัตรเข้าเข้าเรือนจำแทนคุณทักษิณคุณทักษิณถึงแม้จะได้รับการพักโทษแต่เรายึดมั่นว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณร่วมกับข้าราชการบางส่วนเนี่ยนะครับเอื้ออภิสิทธิ์ให้คุณทักษิณดังนั้นมีการกระทำผิดเอื้อประโยชน์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเพื่ออำนวยความสะดวกให้คุณทักษิณข้าราชการเหล่านั้นต้องเข้าไปสู่เรือนจำเราก็จะดำเนินการเรื่องนี้รวมทั้งการล่ารายชื่อให้ปปชดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป
หลักฐานที่ในส่วนของตัวมวลชนนะคะเชื่อว่าราชการเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแล้วมีหลักฐานอะไรยังไงบ้าง
เป็นเอกสารที่กรมราชทัณฑ์ตอบเรามาเองนะครับตั้งแต่ต้นก่อนหน้านี้เราไปยื่นหนังสือที่กรมราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ชี้แจงมาว่า กรณีคุณทักษิณชินวัตรป่วยเมื่อคืนที่ยี่สิบสองแล้วก็ส่งตัวไปรักษาในเวลากลางคืนเป็นเพียงการเฝ้าระวังอาการป่วย ไม่มีการตรวจจากแพทย์เฉพาะทางเมื่อเฝ้าระวังอาการป่วยก็แสดงว่าไม่ได้ป่วยหนักจริงดังนั้นนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนและกรรมาธิการ ทั้งวุฒิสภาและสสได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปชี้แจงคุณหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ออกมาชี้แจงว่า คืนวันที่ยี่สิบสองไม่มีคุณหมออะไรมาตรวจร่างกายคุณทักษิณชินวัตรนั่นแสดงว่ามันเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว